โอเค สวัสดีครับ วันวันพันกว่าเรื่องนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามน้องคนหนึ่งที่เคยถามไว้นานแล้วแล้วผมไม่ได้ทำคลิปตอบนะครับ ก็คือน้องเขาอยากจะให้บอกหน่อยว่าหมวกแต่ละแบบเหมาะกับรถแบบไหน แล้วก็การเลือกซื้อหมวกนะครับไซส์ของหมวกเราวัดจากศีรษะเราเนี่ยวัดยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับ คือหมวกแต่ละแบบเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ เลือกใช้ให้เหมาะกับรถ แล้วก็ทุกวันนี้เราไม่ได้ใส่หมวกแค่กันตำรวจแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่หมวกว่าดูแดดดิครับ แดดแบบสุดยอดมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะเลือกซื้อหมวกก็มาดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจ แล้วก็เก็บไว้เอ่อเก็บวิธีวัดไซส์ไว้ไปบอก ที่ร้านเขาได้นะครับ การเลือกไซส์หมวกนะครับ หลักๆที่ผมมีอยู่เนี่ยจะมีอยู่สี่แบบก็คือหมวกแบบเนี้ยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราซื้อรถแล้วเขาแถมมานะครับ ตามร้านมอไซค์หรือไม่ก็ตามร้านทั่วไปใบแบบร้อยเก้าเก้า สองร้อยเก้าเก้าอะไรแบบนั้นนะหมวกแบบธรรมดานะครับ ถามว่า มันปกป้องเราได้ไหมก็ ผมมองว่ามันก็อาจจะได้แต่มัน ไม่มากอะนะ ส่วนใหญ่หมวกแบบนี้ใส่เพื่อกันตำรวจเขาตั้งด่านจับมากกว่านะครับ เอาจริงๆแล้วถ้าเราขับ ขับแบบเร็วๆอ่ะใช้รถแบบบิ๊กไบค์หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ใส่หมวกแบบนี้กันถูกไหมครับเขาจะใส่เป็นแบบหมวกเต็มใบหรืออะไรกันนะครับ เพราะฉะนั้นหมวกแบบนี้ก็มองว่าประโยชน์ของมันก็คือ ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายแค่นั้นเองนะครับส่วนหมวกที่ใช้ได้จริงอ่ะผมมองว่าอย่างน้อยก็ต้องเป็นหมวกครึ่งใบแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ การเลือกซื้อหมวกก็เลือกให้มันยี่ห้อที่มันมีมาตรฐานหน่อยนะครับ ซึ่งหมวกครึ่งใบแบบนี้มันก็สะดวกกับการใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ในเมืองอ่ะ แบบว่ายังไงอะไอแดดมันก็จะเข้ามาช่วงใต้คางได้เพราะมันไม่ได้ปกป้อง แต่ว่าลมมันก็จะเข้ามาได้เช่นกัน เวลาที่เราขับรถนะครับ มันก็จะค่อนข้างระบายดี แล้วก็อย่างเรากินน้ำเราก็ไม่ต้องถอดหมวก หรือเราขี่รถเราสูบบุหรี่อยู่เราทำอะไรเงี้ยคุยโทรศัพท์อะไรเงี้ย อันนี้มันก็ไม่ต้องถอดหมวกนะครับ ถ้าเราไม่มีพวกหูฟังไม่มีอะไรนะ มันก็สะดวกดี ซึ่งหมวกแบบเนี้ย ผมใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับ ใช้บ่อยใช้สำหรับเดินทางไกลก็ใช้แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นแบบหมวกครึ่งใบแบบแบบอ่าเปิดคางนะครับ คือไม่มีคางนั่นแหละนะครับ ก็ปกป้องได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ มันก็ อันตรายเหมือนกันถ้าเราแบบว่าคางลงนะนะครับ อันดับต่อไปก็จะเป็นหมวกแบบหมวกเต็มใบแล้วเขาเรียกว่าหมวกแบบสปอร์ตนะครับ หมวกแบบนี้จะเริ่มมีไซส์แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะขยายไม่ได้นะครับ ข้างในมันจะเป็นนวมค่อนข้างแข็ง ถ้าเป็นยี่ห้อดีๆนะนะครับ มันจะมีปิดคางตรงนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรารถติดๆในกรุงเทพเนี่ย มันจะร้อนมาก มันจะเปิดได้แค่อ่าชิวหน้ากระจกแบบนี้นะครับ รับลงรับ ลมมันก็จะเข้าได้แค่ช่วงข้างหน้าถ้าเราเปิดนะครับ ก็ถามว่าถ้าขี่ในกรุงเทพอ่ะเอาค่อนข้างร้อนเลยนะ แล้วก็เวลาจะกินน้องกินน้ำคุยโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ยมันก็จะลำบากหน่อยนะครับ จะดูดบุหรี่จะอะไรคือต้องถอดหมวกออกนะครับอย่างติดไฟแดงอยู่อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะอบอ้าวเลยนะครับ แต่มันก็ safety ดีแล้วก็มันมีรูปทรงมีหลากหลายยี่ห้อมีหลากหลายสีสันความสวยงามอะไรมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่แต่แต่ละยี่ห้อนะครับ ก็อย่างน้อยถ้าขี่เดินทางไกลอ่ะ ก็แนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับ ถ้าต้องใช้ความเร็วสูงๆนะ อย่างรถ พี ซี เอ็กซ์ เราก็แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบว่าแค่ แค่เป็นแบบหมวกครึ่งใบก็ได้นะครับ แต่ที่ผมใช้บ่อยสุดก็จะเป็นหมวกครึ่งใบอ่านะครับ อันนี้หมวกเต็มใบจบไป ทีนี้มันจะมีเต็มใบอีกแบบนึงนะครับ ซึ่งมันจะพิเศษหน่อยนะครับ พูดง่ายๆ มันจะมีออกฟังก์ชันแต่ละยี่ห้อแต่ละรูปแบบก็คือมันจะเปิดคางได้นะครับ อย่างของผมใบนี้เปิดชิวอย่างนี้ใช่ไหม ปกติหมวกเต็มใบจะได้แค่นี้นะครับ แต่อันนี้มันจะเปิดคางขึ้นมาได้ เวลาเราร้อน เวลาเราจะกินน้ำ เวลาเราจะคุยโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเราเข้าเซเว่นเซเว่นนะนะครับ เราเปิดขึ้นมาแบบเนี้ยมันก็พอนะครับ ยังคือไม่ต้องถอดหมวกวางไว้ ถ้าเป็นหมวกเต็มใบยังไงมันก็ต้องถอดนะครับ เข้าห้าง เข้าเซเว่น เข้าโลตัส บิ๊กซีอะไรอะนะครับ แต่ถ้าเป็นหมวกเนี้ยเราสามารถเปิดเออเห็นหน้าแล้วใช่ไหมมันก็แบบว่ายังแบบว่าดูดูแบบเป็นมิตรหน่อยนะครับ ไม่ได้เหมือนผู้ก่อการร้ายอะไร แล้วก็ฟังก์ชันมันก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันก็ยังแบบโทรส่งโทรศัพท์มาก็เปิดคางขึ้นมาไม่ต้องถอดหมวกนะครับ ไม่ต้องมาหาที่วางหมวกนะครับ บางรุ่นก็จะมีแว่นเป็นสองชั้นอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เหมาะกับการเดินทางไกลนะครับ เหมาะกับรถพวกบิ๊กไบค์รถอะไรพวกนี้เขาจะใช้ลักษณะนี้นะครับ คือถ้ารถบิ๊กไบค์ไป <coughs> ไปใส่หมวกแบบหมวกแบบแถมอ่ะมันก็จะดูขัดตาใช่ไหมซึ่งถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้มันก็ถูกต้องตามกฎหมายตำรวจเขาก็ไม่จับอ่ะแต่ว่ามันก็ขัดตาไงนะครับ หรือถ้าแบบเป็นรถเล็กๆเงี้ยรถไฟฟ้าเงี้ยจะมาใส่หมวกแบบเนี้ยมันก็ดูแบบเวอร์วังไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชอบ ทีนี้ หมวกแต่ละแบบแต่ละไซส์เนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักที่ต่างกันไปนะครับ อย่างอันเนี้ยเป็นหมวกเปิดค้างได้นะครับ หนักโลกว่าเลยนะโลกับเจ็ดขีดเลยนะอันเนี้ยนะครับมันจะมีน้ำหนักบอกอยู่นะครับ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ของผมนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเราก็ต้องไปลองสวมดูนะครับ ลองสวมดูว่าเฮ้ย คือแบบเอาตรงนะเวลาไปเลือกอะลองสวมสักพักหนึ่งถ้ารู้สึกว่าหัวมันเริ่มบีบโดนบีบอันนั้นคืออาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณเอาให้มันกระชับพอนะครับบางทีเราใส่ไปตอนแรกอะมันยังยังไม่รู้สึกอะไร เดี๋ยวผมจะแปะไซส์ไว้ให้นะครับไซส์ในการวัดรอบศีรษะของเราแล้วก็ <coughs> เอาเอาเอาเขาเรียกว่าอะไรตัวเลขที่เราวัดได้นะครับ ไปแจ้งกับทางร้านว่าเราต้องการหมวกไซส์นี้นะครับไซส์ เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ แอล ไซส์ L ไซส์ M อะไรก็ว่ากันไปนะครับ การเลือกซื้อหมวกนะครับ ถ้าเป็นแบบหมวกแบบธรรมดานะ แบบสองแบบแรกอ่ะอันนั้นคือเราใส่เราจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบหมวกเต็มใบอ่ะมันต้องวัดไซส์นะครับ ในการวัดไซส์เพราะว่ามันจะขยายไม่ได้แล้ว แต่ว่าพอเราใส่ไปหน่อยๆฟองน้ำมันจะค่อยๆหด แล้วก็จากที่ว่ามันคับแน่นนะครับ มันก็จะค่อยๆคลายนะครับ ถ้าใครไปซื้อหมวกหลวมตั้งแต่แรกนะ ผมบอกเลยว่าคุณใช้ไปเรื่อยๆ หมวกมันจะคอนมาก ประสบอุบัติเหตุเนี่ยหมวกหลุดออกจากหัวไปเลยนะครับ ถึงจะล็อกคางก็เถอะนะครับ ก็อย่าเลือกวิธีเลือกก็คือเอาให้พอดีหัว อย่าให้แน่นมาก อย่าให้หลวมมากนะครับ โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้มาทำคลิปสาระประมาณนี้ ฝากกดติดตามด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ